ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบโมงกับ ห้าสิบสี่ นาทีนะครับ มาด้วยความเงียบเหงาความเศร้าสร้อยครับ <laughs> ทัศนะช่วงนี้ครับ ต้องบอกว่าโดนกันเละเทะเลยนะครับ ก็ บอลช่วงนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน สถิติระคงราคาก็ว่าไปตามเนื้อหานะครับ แต่ว่าผลการแข่งขันที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้าง ย้อนแย้งเยอะมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อคืนนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็น Monday Night นะครับ แต่ก็มีคู่ที่สมหวัง มีคู่ที่ผิดหวังนะ แต่ว่าผมก็เลือกคู่ที่ผิดหวังให้ตลอดเลย มันน่าช้ำใจเหมือนกันนะ เออ ไม่ใช่ว่าคนให้ทัศนะเนี่ย จะรู้สึกดีนะ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกเสียเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสมาชิกเศร้าเนี่ย มัน มันเป็นเหมือนกันน่ะ เออ มันเป็นเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ในศึกเกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ โรม่าก็ ไล่ถล่มมอนซ่าไป สี่ศูนย์ นะครับ ในขณะที่เซบีย่าเนี่ย ขึ้นนำได้ แต่ก็รักษาสกอร์ไว้ไม่อยู่ครับ โดนมายอร์ก้าไล่ตีเสมอนะครับ คู่นี้จบไปที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ <coughs> ที่น่า ที่น่าแบบ ผิดหวังมากก็คือแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นคู่ที่ผมให้ทัศนะในกลุ่มไลน์สมาชิกด้วยนะครับ ก็ดับคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ได้โอกาสเปิดบ้าน รับการมาเยือนของยุงทองลีดส์ยูไนเต็ด พูดเนี่ยยังผิดเลย <laughs> ลีดส์ยูไนเต็ดจ่าฝูงนะครับ เชฟยูทำได้ตามรูปแบบทำได้ตาม อะไรอะ แผนที่ทำมาคือสามารถขึ้นนำได้ก่อน แล้วมีโอกาสจะทิ้งห่างด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ยื้อยื้อยุดยุดกันจนในที่สุดแล้วเนี่ย ลีดส์เนี่ยมาตีเสมอได้ก็นู่นแหละ เหลืออีกประมาณ สิบ กว่านาทีสุดท้ายเนี่ยลีดตีเสมอนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย นาทีบาปก็มาอีกนะครับ ผมเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ถูกชะตากับไอ้นาทีบาปจริงๆเลย แล้วก็นาทีบาปมาเมื่อไหร่เนี่ยเราโดนทุกทีนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ แปดสิบเก้าต่อ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็มาได้ลูกย้ำอีกในช่วง เก้าสิบ บวกอีกนะครับ ก็ลีดกลับมาชนะเฉยๆเลยครับ ครึ่งหลังมายิง สาม เม็ดภายใน สิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็เศร้ากันไปคู่นี้นะครับ ในขณะที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเนี่ย ปอร์โต้ก็ทำได้แค่เสมอกับวิกตอเรียกิมาไลส์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับ วีบอกแพ้เละเทะให้กับซิลเคบอกไปถึง หนึ่ง ประตูต่อสี่นะครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะ อันนี้ก็ แย่งแย่งจ่าฝูงกันเหมือนกันสุดท้ายก็จบ ศูนย์ศูนย์ ครับสถิติมันยาวนานนะครับคู่นี้มันยิงกันยากมัน มีผลแพ้ชนะยากนะครับก็ลองไปก็โอเคนะครับสำหรับเฟเนบาเช่นะครับ ในโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับ เซฟซี่บุกไปเอาชนะ ยู ที เอ อารัตนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ลาปิดบูคาเลสนะครับบุกไปชนะฟาลูนคอนเซนตาไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งมอเตอร์ลูบินนะครับเฉือนชนะ จี เค เอส คาโตวิเซ่นะครับ สามสอง นะครับ อิสราเอลพรีเมียร์ลีก อาโปเอลไฮฟานะครับก็เฉือนชนะอาโปเอลเคอร์ยัตไปสี่ประตูต่อสามนะครับ ในสวีเดนคัพนะครับเมาโม่เนี่ยต่อเขาสามลูกครึ่งนะครับ แต่บุกไปทำได้แค่เฉือนชนะสองประตูต่อหนึ่ง ฮามสตัดเอาชนะแลนสโกนาไป สองศูนย์ วาสเตลัสก็เฉือนชนะอาร์ซิกเทนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ฮอลแลนด์สองนะดอเดตนะครับก็บุกไปเอาชนะ พี เอส วี เยาวชน สองหนึ่ง อาแจกเยาวชนเสมอกับคัมบูไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอเมนบุกไปเฉือนชนะเฮลมอนสปอร์ตสองประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่คือผลเมื่อคืนนี้นะครับผลเมื่อคืนนี้ ส่วนค่ำคืนวันนี้เป็นวันอังคารใช่ไหม ฟุตบอลยุโรปพักก่อนนะก็กลายเป็นฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยในแต่ละประเทศเนี่ยก็ กลับมาเตะกันนะครับ วันนี้จุดสนใจมันน่าจะไปอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ค่ำคืนวันนี้มีสี่คู่นะครับเป็นรอบดึกหมดเลยนะครับ รอบตีสองครึ่งเนี่ยมีสามคู่นะครับ เจ้านกนางนวลไบรตันวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อบอร์นมัธผู้มาเยือนปอปานะครับ คริสตัลพาเลซเล่นในบ้านก็ เอ่อเป็นต่อแอสตันวิลล่านะเออคู่นี้แปลกเหมือนกันเป็นต่อแอสตันวิลล่าราคาเสมอนะครับอยู่พาเลซสิบได้แปดอยู่วิลล่าสิบได้สิบนะครับ ในขณะที่ฟูลแลมนะครับฟูลแลมเนี่ย บุกไปต่อหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์แค่ราคาเสมอเหมือนกันนะครับ ฟูลแลมเนี่ยสิบได้แปดนะครับวูฟเนี่ยสิบได้สิบ แปลกทั้งสองคู่เลยเนี่ย ทั้งไอ้คู่พาเลสแล้วก็คู่ฟูลแลมนะครับ ในขณะที่คู่ดึกๆเลยนะครับตีสามสิบห้านาทีเนี่ย เชลซีนะครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเนี่ย จะได้กลับมาเล่นในรังสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ รับการไปเยือนของทีมบ๊วยอย่าง เซาท์แฮมป์ตันนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเยือนเลย <laughs> วันนี้เชลซีเป็นต่อสองลูกนะครับดูว่า เชลซีจะไล่ถล่มได้ไหมนะครับ ในขณะที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมีสองคู่นะครับเตะพร้อมกันตีสองสี่สิบห้านะครับ สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์นะครับจะบุกไปเยือนช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้นะครับ บุกไปต่อเขาปอปานะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งคาร์ดิฟซิตี้เล่นในบ้านเป็นต่อฮันซิตี้นะครับราคาเสมอนะครับ เดฟเอโพคาวนะครับตีสองสี่สิบห้า เจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนนะครับจะบุกไปต่ออาร์เมเนียมิลิเฟลนะครับครึ่งลูก แล้วก็โคปาเดเลสเปนนะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับตีสามครึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ใหญ่เลยนะครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาวันนี้เล่นในฐานะเจ้าบ้านก่อนนะครับ ก็เป็นต่อตามหมีแอตเลติโกมาดริดผู้มาเยือนเนี่ยครึ่งควบลูกนะครับ ในโคปาอิตาเลียนะครับตีสามงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อลาซิโอหนึ่งลูกนะ แล้วก็สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกตีสามนะครับเซลติกจ่าฝูงเล่นในบ้านเป็นต่ออาเบอร์ดีนนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ ในขณะที่เฟรนช์คัพนะครับ เตะตีสามพร้อมกันสองคู่นะครับอองเช่เล่นในบ้านเป็นต่อแลงราคาเสมอ แกงก้องนะครับจะบุกไปต่อแคนเนสปอปา ตุรกีครับเตะหัวค่ำเลยครับหนึ่งทุ่มนะครับ เบซิกตัสจะบุกไปต่ออันตัญญาสปอร์นะครับครึ่งลูก โปแลนด์ครับเตะตีสองนะครับ ลุตซอซอฟนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อโคโรนาราคาเสมอ ไอซ์แลนด์ลีกครับตีสองนะครับ <coughs> เซนจานานเล่นในบ้านเป็นต่อเคฟลาวิกลูกครึ่งนะครับสวิตครับตีสองครึ่งนะครับ ลัวซันนี่สปอร์ตจะบุกไปต่อเบลินโซนาหนึ่งลูกนะ ลีกวันอังกฤษวันนี้ก็มีอยู่สามคู่นะครับเตะตีสองสี่สิบห้าพร้อมกัน จ่าฝูงเบอร์มิงแฮมเล่นในบ้านเป็นต่อเลตันโอเลียนหนึ่งลูก ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับจะบุกไปต่อวีแกนแอตแลนติกราคาเสมอ แล้วก็บาร์นสลีย์ครับบุกไปต่อนอตแทมตันครึ่งลูกนะครับ ลีกทูอังกฤษเตะสี่คู่นะครับตีสองสี่สิบห้าพร้อมกันนะ จ่าฝูงวอร์ซอจะบุกไปต่อเชลแนมปอปา แบรดฟอร์ดจะบุกไปต่อบรอมบี้ปอปา จิลลิงแฮมนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อฟีดวูดทาวน์ปอปา แล้วก็ปิดท้ายด้วยทานสเมียโลเวอร์นะครับ เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อแอคคลินตันปอปานะครับ เช็คคัพนะครับหกทุ่มสปาร์ตาปรากนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อดูก้าปาร์คสองลูกนะ สกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับ มี สาม คู่เตะพร้อมกันตีสองสี่สิบห้านะครับ รองจ่าฝูงอย่างลิฟวิงสตันเล่นในบ้านเป็นต่อกรีนอกมอร์ตันหนึ่งลูก เลดโลเวอร์จะบุกไปต่อแอนดี้ยูไนเต็ดนะครับ ปอปา แล้วก็ดัมเฟิร์นลินนะครับ จะบุกไปต่อแฮมิลตันราคาเสมอนะครับ นี่คือราคาต่อรองประจำวันนี้นะครับ ในเวลาก่อนเที่ยงเนาะ ส่วนตอนเย็นเนี่ย ตอนค่ำเนี่ย มันก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ ในเรื่องของน้ำ ในเรื่องของ handicap นะครับ ก็ยังไงจะมาอัปเดตให้นะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ช่วงนี้ต้องบอกว่า โอ้โห ยัง ยังหาฝั่งไม่เจอเลย ไปไกลแล้วตอนนี้ <laughs> เพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกบอกว่า โอ้โห น้าออกทะเลไปไกลแล้วครับ ตอนนี้ไปอยู่นู่นแล้วครับ กลางทะเลแล้วนะครับ โอ้โห ลมไม่กลับเข้าฝั่งเลยอะ <laughs> ช่วง ยังไงก็ ว่ากันไปตามเนื้อหานะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ เนื้อหาผมก็ว่าไปตามที่ผม มีสถิติมีความรู้อะเนาะ เออ มัน มัน มันไม่เป็นไปตามนั้นก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงนะครับ ก็ ก็น้อมรับคำด่า คำชม คำทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องเนาะ แล้วเดี๋ยวระหว่างวันเนี่ย เดี๋ยวผมจะสรุปใน ในฟุตบอลลีกหลัก แล้วก็อาจจะมีลีกรองบางลีกอะในเรื่องของตารางคะแนนล่าสุดเนาะ เพราะว่าก็ทำช่วงหลังก็ทำให้ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ